ศิษย์เก่าเล่าเรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องนะคะ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทุกคืนวันพุธเวลา 20 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ หลังข่าว กับดิฉันศิริลักษณ์รุ่งธนาวานิชศิษย์เก่ามนเรศวรค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนะคะ 28-29 มิถุนายน กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ จะเดินทางไปร่วมออกหน่วยบริการวิชาการเคลื่อนที่นะคะ ที่จังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ค่ะ โดยจะนำเอาการฝึกทักษะอาชีพนะคะ ไปบริการให้แก่ศิษย์เก่า รวมถึงพี่น้องในชุมชนค่ะ ซึ่งเราก็จะนำเอาการทำหมอนตุ๊กตานะคะ ไปสอนกันทำเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านได้เลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ แถมได้ความรู้อีกด้วยค่ะ นอกจากจะมีกิจกรรมของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์แล้วนะคะ ยังมีกิจกรรมอื่นๆ จากหน่วยงานต่างๆ ของทางมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เช่น การให้บริการถอนฟันอุดฟันนะคะ การทำผลิตภัณฑ์ในครัวเรือน บริการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ สาธิตการทำน้ำส้มควันไม้ การเพาะเห็ดในตะกร้า การให้ความรู้และสอนทักษะด้านกีฬาฟุตบอลค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ เจอกันวันเสาร์นะคะที่โรงเรียนวัดสายดงยาง ตำบลทับคล้อ อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร และในวันอาทิตย์ที่โรงเรียนบริรักษ์ประชาสาร ตำบลหนองกระโดน อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ อีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยนะคะ จัดให้กับศิษย์เก่านั่นก็คือ โครงการสิทธิประโยชน์สำหรับศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ซึ่งเป็นโครงการที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ ร่วมกับบริษัทห้างร้านต่างๆ จัดสิทธิประโยชน์ในการลดราคาสินค้าและบริการค่ะ ซึ่งสิทธิประโยชน์ที่เราได้จัดให้มีก็จะมีลดค่ากำเนิดพิเศษนะคะ ที่ห้างทองหวังโต๊ะกัง สาขาโลตัสท่าทองพิษณุโลกค่ะ ลด 10-15% เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านไม้โอ๊คคอฟฟี่ ร้านอาหารแพรภูฟ้าไทย และร้านครัวต้นปีบค่ะ สำหรับโรงแรมที่พักนะคะก็ลด 10-15% ค่ะ ที่วนธารารีสอร์ทแอนด์สปา ทานวังทองการ์เด้น โรงแรมเรือนแพรรอยัลปาร์คพิษณุโลก โรงแรมลาพาโลมา และโรงแรมพิษณุโลกออคิดค่ะ สำหรับโรงพยาบาลร้านยานะคะ ก็ลด 3-10% ค่ะ ที่โรงพยาบาลพิษณุเวช ศูนย์ยาฟาร์มาเซียพัฒน์สาขา 5 แยกสุรศรี สาขาสิงหวัฒน์และร้านกระปุกยาสาขามอนเรศวรค่ะ สำหรับการใช้บริการรถทัวร์นะคะ เราก็ลดราคาพิเศษถึง 30% ค่ะ ที่ป่าเทพทัวร์และลุงหนวดทัวร์ค่ะ และยังสามารถใช้เป็นส่วนลด 5-10% นะคะ เมื่อซื้อสินค้าที่ร้านบ้านคลองเตาอบและร้านก๊กหลีค่ะ สำหรับศิษย์เก่าท่านใดที่ต้องการซื้อสินค้าและบริการในราคาพิเศษนะคะ ก็สามารถแสดงบัตรสิทธิประโยชน์กับทางร้านค้าต่างๆ ที่เราได้นำเสนอไปได้เลยนะคะ และสำหรับศิษย์เก่าที่ต้องการรับบัตรสิทธิประโยชน์นี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ 055-968-660-2 ค่ะ แล้วก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมของสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ค่ะ ข่าวต่อไปค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ขอเชิญนิสิตบุคลากรและศิษย์เก่า ร่วมประกวดตราสัญลักษณ์และสัตว์นำโชค ภายใต้หัวข้อ Going World Class เพื่อเฉลิมฉลองการก้าวเข้าสู่ปีที่ 25 ในปีพ.ศ. 2558 ค่ะ คุณสมบัติสำหรับผู้ที่จะส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ จะต้องเป็นนิสิตบุคลากรและก็ศิษย์เก่าของม.นเรศวร หลักเกณฑ์ในการออกแบบผลงานที่เข้าประกวดนะคะ ต้องมีความทันสมัย สวยงาม ชัดเจน แสดงถึงอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัย และสื่อถึงเป้าหมายของการจัดงานที่ชัดเจนค่ะ ภายใต้หัวข้อ Going World Class โดยในการออกแบบตราสัญลักษณ์นะคะ ไม่จำกัดเทคนิคค่ะ ติดผลงานบนฟิวเจอร์บอร์ดขนาด 12x15 นิ้ว เว้นขอบด้านละ 1 นิ้วนะคะ การออกแบบสัตว์นำโชค สามารถสร้างสรรค์ได้จากการวาด หรือการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกโดยไม่จำกัดสี และโปรแกรมที่เลือกใช้ เช่นโปรแกรม Photoshop หรือ Illustrator เป็นต้นค่ะ ต้องนำเสนอการออกแบบสัตว์นำโชค โดยมีมิติให้เห็นจำนวน 3 ด้าน ได้แก่ด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังนะคะ โดยส่งผลงานในรูปกระดาษ A4 รวมทั้งสิ้น 5 แผ่นค่ะ โอกาสนี้นะคะ รายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องขอเชิญศิษย์เก่าเข้าร่วมการประกวดเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง วาระครบรอบ 25 ปี มหาวิทยาลัยนเรศวร สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ และดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่ www.nu.ac.th ค่ะ โดยแบบฟอร์มใบสมัครนะคะจำนวน 1 ชุดต่อ 1 ผลงานเท่านั้นค่ะ หมดเขตส่งผลงานวันที่ 15 สิงหาคม แล้วก็จะประกาศผลผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะ ในวันที่ 5 กันยายนค่ะ ทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย และ Facebook ชื่อ งานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่งานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยนเรศวร หมายเลขโทรศัพท์ 055-962-333 หรือ 055-961-118 ในวันและเวลาราชการนะคะ ค่ะ และในวันนี้ค่ะ เรามีเสียงของคุณเมซินี ภัทรมุทธานะคะ ศิษย์เก่าสาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ ศิษย์เก่าที่เข้ารับการอบรมหลักสูตร ให้ความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ที่กองบริการเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะคะ จัดให้กับนิสิตและศิษย์เก่า ที่ต้องการจะพัฒนาศักยภาพด้านไอทีมาฝากกันค่ะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยนะคะ
สวัสดีนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวเมซินีภัทรมุทานะคะ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยนเรศวรก็จบปีพ.ศ. 2554 นะคะสำเร็จปริญญาโทสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ จากคณะมนุษยศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันทำงานเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทยดิฉันรู้สึกดีใจนะคะสำหรับการได้มาอบรมในครั้งนี้ที่ IT นะคะได้จัดอบรมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในหลายรูปแบบอย่างหนึ่งนะคะที่ได้เข้าอบรมก็คือในส่วนของการ เวิร์กช็อปเกี่ยวกับ Excel เกี่ยวกับ Windows ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการใหม่ ในส่วนของ 2013 ดิฉันเองก็ยังไม่เคยได้เข้ามาสัมผัสหรือเรียนรู้ในส่วนของการใช้โปรแกรมนี้ แต่ก็เคยสอนอยู่ที่มาอบรมก็คือจุดประสงค์หลักของการมาอบรมครั้งนี้ก็คือต้องการจะเอาความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการสอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์กับงานเอกสารภาษาไทย ซึ่งต้องใช้ระบบปฏิบัติการของ Windows ก็คือเป็นระบบปฏิบัติการของ Word แล้วก็ Excel ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ได้เข้าอบรมก็คือตอนนี้ได้ลงทะเบียนไปก็ทั้งหมดก็ทุกคอร์สจะว่าไปก็ทุกคอร์สเลย มีเรื่องของการตกแต่งแล้วก็ถ่ายภาพ ซึ่งก็ได้เรียนในส่วนของทฤษฎีแล้วก็เวิร์กช็อปไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งก็อาจจะได้ไปประยุกต์ใช้มีโอกาสก็คงจะได้ใช้ไม่ว่าในชีวิตประจำวันเองหรือสำหรับการเรียนการสอน ในฐานะที่ศิษย์เก่าก็อยากให้มหาวิทยาลัยได้จัดโครงการอบรมลักษณะนี้หรือโครงการอื่นๆนะคะ เพื่อศิษย์เก่าเองก็ดีหรือเกี่ยวกับให้เจ้าหน้าที่ได้มีส่วนร่วมในการอบรม เพื่อที่จะได้ฝึกปฏิบัติแล้วก็นำความรู้ที่ได้เนี่ยไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน ช่วงนี้ก็ใกล้วันสถาปนาของมหาวิทยาลัยนะคะ ดิฉันก็ขอกล่าวนะคะนิดนึงในฐานะศิษย์เก่าว่าก็ขอให้มหาวิทยาลัยได้เจริญก้าวหน้านะคะ มีการพัฒนาหรือผลิตบัณฑิตออกมามีคุณภาพนะคะ อยากให้มหาวิทยาลัยได้ทุ่มเทนะคะ ในด้านของการจัดการเรียนการสอน แล้วก็กิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพนะคะ ในส่วนของด้านการศึกษาเอง แล้วก็เกี่ยวกับตัวบัณฑิตเองนะคะ ก็เห็นบัณฑิตหลายรุ่นออกไปก็โชคดีมีงานทำนะคะ ก็อยากให้พัฒนาในส่วนต่างๆให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนั่นก็คือความรู้สึกของศิษย์เก่านะคะ ที่ได้กลับเข้ามาร่วมกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยจัดให้ค่ะสำหรับท้ายรายการในวันนี้นะคะ กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์และรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2557 ทั้ง 20 ท่านค่ะ โดยคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนะคะ ในคราวประชุมครั้งที่ 11/2557 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนนะคะ มีมติเห็นชอบให้ประกาศรายชื่อบุคคลผู้ได้รับโล่เกียรติยศ ประจำปีพ.ศ. 2557 ในประเภทต่างๆ ค่ะ ซึ่งผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2557 นะคะ โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.ฉลองชาตูประชีวิน อาจารย์ทันตแพทย์ดร.ภัทรพลสำเนียง นายปฏิวัติโชติมน รองศาสตราจารย์ดร.นงนุชโอบะ รองศาสตราจารย์ธีรวัฒน์นาคบุตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปรีชาสุขเกษม นางสาวเกวลินศรีม่วง นายนิรุตมีเกิด แพทย์หญิงดร.วณิชาภัทรประสิทธิ์ นายแพทย์พงษ์พิษวงศ์มณี นายเอกศิลาปานศรี นางกัญญารัตน์มาเกต พลตำรวจตรีจรวยผลประเสริฐ ร้อยตรีอัศรีอัศมาแอ นายพัชระล้อมลื่น นายคมสันวัฒนวนาพงศ์ นายเลิศชายหวังตระกูลดี นางสาวสุกัญญาอ้นวัฒนะ พระคำพลฉายาคมพีรยานเมธี และบาทหลวงดร.รังสิพลเปลี่ยนพันธ์ค่ะ สำหรับศิษย์เก่าดีเด่นทั้ง 20 ท่านนะคะ จะมีการมอบโล่เกียรติยศในวันไหว้ครู วันที่ 21 สิงหาคม 2557 ค่ะ ที่อาคารอเนกประสงค์ เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นิสิตปัจจุบัน พร้อมทั้งจะได้ไหว้ครูไปพร้อมๆกับน้องๆด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 20 ท่านด้วยค่ะ แล้วเจ้าหน้าที่นะคะ จะแจ้งกำหนดการให้ทราบต่อไปค่ะ ก่อนจะจากกันไปเช่นเคยเหมือนทุกคืนที่ฝากไว้นะคะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการจะเสนอแนะ หรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ต่างๆ ก็สามารถติดต่อไปได้ที่กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ 055 968 660-2 ค่ะ หรือที่ nualumni.nu.ac.th และสามารถรับฟังรายการแบบออนไลน์สดๆได้ที่ www.nufmradio.com ค่ะ หรือจะรับฟังรายการย้อนหลังก็ได้นะคะ รวมถึงติดตามข่าวสารต่างๆของศิษย์เก่า ก็สามารถคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์นะคะ กองพัฒนาศิษย์เก่าสัมพันธ์และรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องก็ต้องขอขอบคุณทุกแหล่งข้อมูลดีๆนะคะ ที่มาร่วมแบ่งปันให้ได้รับทราบกัน หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวศิริลักษณ์ รุ่งธนวานิชและรายการศิษย์เก่าเล่าเรื่องต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้า สวัสดีค่ะ